Hi สวัสดีค่ะ วันนี้ The Story of Mind นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ที่ถนนปัญญาอินทรานะคะ ตรงคลองบางชันนะคะ ถ้ามาทางหน้าแฟชั่นนะคะ ก็มาเข้ารามอินทรา109แล้วก็ขับมาเรื่อยๆเลยวัดบางชันมาจนถึงแยกไฟแดงใหญ่นะคะ ก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนปัญญาอินทรานะคะ จากใกล้ๆสนามกอล์ฟแล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเขียนว่าสุดเขต มันจะเขียนว่าสุดเขต คลองบางชันคันนายาวนะคะ มันจะมีป้ายบอกแล้วมันจะอยู่ตรงสะพานเลย แล้วเวลาเราจอดรถนะคะ เราก็ต้องจอดรถตรงข้างๆฟุตบาทนะคะ เพราะว่าร้านนะมันอยู่ติดคลองก็ไม่สามารถเอารถลงไปได้นะคะ
นี่นะคะ ทุกคนแล้วที่เห็นนะคะ เราต้องจอดรถแบบนี้นะคะ เพราะว่าที่จอดรถด้านในมันติดคลองมันไม่มีที่จอดรถนี่ ทุกคนดูนี่คือเราต้องจอดรถแบบนี้ นี่นะคะ ของเราจอดไว้ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกัน เดินก็ไม่ไกลนะคะ ประมาณ100 เมตรได้ มันจะอยู่ในซอย ถนนปัญญาอินทรานะคะ ที่ว่าติดกับสนามกอล์ฟนิดนึงนะคะ แล้วเขาก็จะมีป้ายร้านว่าก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูรสมะนาว แล้วเดี๋ยวเราจะได้ชิมกันแล้วว่าวันนี้ ได้ยินมานานแล้ว เดี๋ยววันนี้เราไปชิมกันว่า อร่อยไม่อร่อยนะคะ แล้วก็ราคาเป็นอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แต่คาดว่าน่าจะอร่อยแหละ เพราะว่ารถจอดเยอะมาก นี่นะทุกคนก๋วยเตี๋ยวหมูรสมะนาวนะคะเขาเปิด8 โมงถึงบ่าย 3แล้วตอนนี้เราก็มาประมาณเที่ยงครึ่งนะคะก็ยัง ได้กินแน่นอนนี่ แล้วก็บรรยากาศนี่นะคะ ต่อไปอุ้ยมีปลาด้วย นี่ทุกคนเห็นปลาไหมมีปลาด้วย ให้ดูชัดๆนี่ปลาตัวเล็กตัวน้อยน่ารักมาก นี่นะคะปลา อ๋อ อ๋อ มันเป็นตลาดแบบยาวๆไปเลย นี่นะคะ เข้ามาข้างในก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ อ๋อ แล้วก็มีผลไม้ด้วยนะคะนี่ผลไม้ขาย อ๋อเมี่ยงคำสูตรโบราณ อ๋อ มันเป็นตลาดริมคลอง ตรงนี้เป็นตลาดริมคลองเหรอคะ
ก็เป็นแบบชาวบ้านนะคะ
อ๋อ หนูผ่านหลายเป็นปีแล้วไม่เคยผ่านแต่มันจะ
อยู่ข้างในแล้วก็ไม่ค้าชาวบ้านเนี่ย
อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวออกมาอุดหนุน
มาทานข้าวหลาม
ได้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 
ข้าวหลาม
โอเคค่ะ
ข้าวหลาม
ปิดกี่โมงอะคะ3 โมง
เนี่ยเดี๋ยวแล้วแต่เขาปิด
อ๋อ โอเค เดี๋ยวหนูไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน ได้ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นแบบว่าเหมือนแบบร้านค้าชุมชนเนาะ นี่เข้าไป ข้าวสวัสดีค่ะ อ๋อมีขนมถ้วยด้วย เอ๊ะมีขนมถ้วยด้วย
จ้าจ๋าแวะหายายนะลูก
อ่าค่ะ เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวหนูมาอุดหนุน
โอ้ยพี่เอ้ยจ้ะ
ค่ะ ได้ได้
โอ้ย เอาที่กล่องลูกยายจะเลือกสวยๆไปให้ลูก
หนูเอากล่องเดียวเอากล่องเดียว
จ้าลูกเลยจะสวยไปให้ลูกจ้าลูก
โอเค เฮ้ยแต่หนูเอาไปเลยก็ได้นะไปกินในร้านได้ใช่ปะ
ได้ ได้ลูกเนาะ
โอเค หนูเอาไปเลยเท่าไหร่คะ
3,000ลูก
<laughs> 3,000แป๊บหนึ่งนะ
ตลกกันเข้าไว้ลูกจะได้
นี่นะคะ กล่องละ30 บาทนะคะ แล้วก็
โอ
ต้ลาดตรงนี้นะคะ ก็จะเปิดทุกวัน เอ้ยไม่ได้เปิดทุกวัน หยุดวันจันทร์วันเดียว ก็วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ ก็ใคร แวะมา อุดหนุนได้นะคะ แล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวจะอยู่ข้างในนะคะ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นพวกผลไม้ ขนมนี่ขนมถ้วยคุณยาย30 บาท นี่แล้วก็อันนี้เป็นร้านเห็นนะคะนี่ร้านอะไรเอ่ยร้านก๋วยเตี๋ยวถึงยัง ก๋วยเตี๋ยวรับเฉพาะเงินสดอ๋อโอเค นี่นะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศภายนอกหน่อย อ๋ออ๋อมันไม่มีแล้วนะคะหยุดที่ร้านแค่ร้านก๋วยเตี๋ยว นี่ให้ดูบรรยากาศ อืม ร้านนี้ก็รับเฉพาะเงินสดนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทานก๋วยเตี๋ยวกัน รับเฉพาะเงินสด อืม รับเฉพาะเงินสด นี่นะคะ ในร้านก็จะมีพวก ส้มตำด้วย นี่เป็นรายการอาหารมีส้มตำมีน้ำตกนะคะแล้วแต่ที่เราสั่งไปเป็นก๋วยเตี๋ยว สั่งไปเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ชาดำเย็นนะคะ ชาดำเย็น ร้านที่นี่รับเงินสดนะคะ ไม่รับสแกนนะคะ โอเค เป็นบรรยากาศภายในร้าน อ๋อโอเค ขอบคุณมากค่ะ นี่ชาดำเย็นมาแล้วทุกคน ชาดำเย็น ชาดำเย็น นี่นะคะ ของเขาก็จะแบบประมาณเหมือนแบบเป็นแก้วพลาสติกเลยกินแล้วแบบพร้อมทิ้งไปเลย ไม่ต้องล้าง รสชาติโอเคนะ ไม่หวานมากกำลังดี ใช้ได้ แล้วก็เดี๋ยวเรา กินก๋วยเตี๋ยวแล้วเราก็จะทานของหวานเลย อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ ขนมถ้วยเนาะขนมถ้วยคุณยายเมื่อกี้30 บาท ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว อุ๊ยก๋วยเตี๋ยวก็อยากกิน ชาดำเย็นก็อยากกิน ขนมก็อยากกิน เดี๋ยวค่อยๆเนาะ อีมาแล้วนะคะ เอาขนมไว้ตรงนี้ก่อน นี่นะคะ เดี๋ยวเราทานก๋วยเตี๋ยวก่อนปรุงแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกัน น้ำตาล นิดเดียวพอน้ำตาลนิดเดียวแล้วก็ น้ำส้ม ส้มแล้วก็พริกป่นนิดนึง คนเดี๋ยวลองชิมดูก่อน เดี๋ยวลองชิมน้ำดู อืม อืม มีมะนาว น่าจะใส่หมูมะนาวนี่มันเป็นหมูแล้วก็ใส่น้ำมะนาว มะนาวแท้ๆกลิ่นมะนาว ได้กลิ่นมะนาวด้วย อืม อืมอร่อยอร่อย อืม หมูถ้วย น่ากินมากทุกคน
ดูร้านนะคะอาจจะธรรมดานะคะแต่ว่ารสชาตินี่ถือว่าไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าน้ำซุปของเขาเนี่ยเข้มข้นแล้วก็มีกลิ่นของมะนาวแท้ๆที่ใส่ลงไปนะคะโดยรวมๆแล้วถือว่ารสชาติผ่านเลยค่ะ คือผ่านตรงนี้มาประมาณปี2ปีแล้วนะคะก็จะสังเกตทุกครั้งว่าเอ๊ะทำไมรถถึงจอดตรง ใต้ตรงแถวแถวสะพานตรงเนินแบบเยอะมากเลยแล้วก็เลยสอบถามคนแถวนั้นนะคะก็เลยรู้ว่าอ๋อโอเคเขามาทานก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แล้ววันนี้เราก็มีโอกาสได้มาลองทานนะคะก็อยากจะแนะนำนะคะถ้าใครผ่านมาแถวแถวถนนปัญญาอินทรานะคะก็เข้าได้หลายช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น109หรือว่าจะเข้าทางวงแหวนรอบนอกนะคะแล้วก็เข้ามาตรงสนามกอล์ฟนะคะ ถ้าเข้ามาตรงวงแหวนรอบนอกนะคะร้านก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะคะตรงเชิงสะพานแต่ถ้าเข้า109แล้วไฟแดงเลี้ยวซ้ายร้านก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ แล้วเดี๋ยวขากลับเนี่ยเราจะแวะซื้อเมี่ยงคำนะคะเพราะว่าดูน่าทานมากๆเลยที่เขาเสียบเป็นไม้ๆไว้นะคะ
อืม อร่อย ข้างในเหมือนอะไรนะ สังขยา ปึ๊บ อืม
นี่ก็เก็บบรรยากาศภายในร้านนะคะทำให้มีความรู้สึกร่มรื่นไม่ร้อนนะคะ
นี่ทุกคนพอทานเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นศาลานั่งนะคะ ข้างหน้า เดี๋ยวนั่งพักก่อน ไปดูน้ำไป ตัวนั้นมันตัวจริงหรือตัวปลอม เหมือนจะเป็นตัวจริงเนาะ ตัวจริงนี่ นี่ตัวอะไรอะคะ เป็ด เป็ดไหม เป็ดหรือห่าน โห แล้วนี่ใบอะไรก็ไม่รู้อะ ไม่รู้ใบอะไร นี่นะคะ แล้วก็ร้านเขานะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ดูแบบว่าธรรมดานะคะ แต่ว่ารสชาติถือว่าผ่าน น้ำซุปแบบมีความแบบว่าใส่หมูแล้วเนาะ หมูเคี่ยวกระดูก แล้วก็มีมะนาว สมชื่อนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูมะนาว แล้วก็ที่นี่เขามีส้มตำ เขามีอย่างอื่นอีกเยอะนะ แต่ว่าวันนี้กินแค่ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็กินชาดำเย็น จริงๆจะกินโอเลี้ยงแหละ แต่โอเลี้ยงหมด แล้วเดี๋ยววันอื่นเดี๋ยวเรามาลองกินพวกส้มตำกันนะคะ ถ้าจะมาที่นี่ก็คือเขาจะเปิด ปิดเฉพาะวันจันทร์นะคะ แล้วก็เปิดทุกวัน 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3นะคะ ถ้าคนทำงานจะได้กินก็ต้องเสาร์อาทิตย์แหละ แล้วก็ต้องมาเช้าๆด้วย เพราะว่าถ้ามาสายก็บ่าย 3มาก่อนบ่าย 3นี่นะคะ แล้วก็บรรยากาศ แล้วเราก็ต้องจอดรถ ติดถนนนะคะ เพราะว่าเคยผ่านหลายรอบแล้ว เห็นรถจอดยาว แล้ววันนี้เราได้มีโอกาสมา ชื่นชมบรรยากาศ แล้วก็ทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ริมน้ำนี่ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามน่าจะเป็นต้นก้ามปูไหม ต้นใหญ่มาก นี่นะคะ แล้วก็ข้างในน่าจะเป็นบ้านคน ไม่น่าจะมีร้านค้าแล้ว เพราะว่าทางเดินก็จะไม่ได้มี ร้านค้าอยู่ทางด้านขวามือแล้วนะคะ โอเค แล้วนี่ก็ใครจะมานะคะ ผ่านมาก็แวะมาทานได้นะคะ นี่ต้นอะไรอ่ะ เหมือนมีลูกอะ ต้นใบบอน ยกขึ้นมาหน่อย
ไม่ต้องแก้ไม่ต้องแก้เลย
จุ๊บ โอเค เดี๋ยวเราซื้อลอตเตอรี่สักใบนะ
โอ้ยเดี๋ยวก็กินแบ่งกันตอนเย็น
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่สักใบ ให้หนูน้อย
นี่ไหมคะ
ค่ะ จุ๊บ ใบเท่าไหร่อะคะ
ใบเดียวใบละ100จ้าชุด200นี้ค่ะ
อ๋อ วันนี้เสี่ยงโชคสักใบหนึ่ง เดี๋ยวนะ
ได้เลยค่ะ
ข้างบนเป็นชุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ข้างบนเป็นชุด ข้างล่าง 699 8084 007เอาอะไรดี เอานี่ก็ได้ค่ะ 612
อยู่ได้เลยจ้ะอยู่ได้
เฮ้ยงวดที่แล้วมันออกอะไรอะคะ
งวดที่แล้วออก
โอเค เอาใบนี้ใบหนึ่งนี่ นี่ใบหนึ่ง
นี่ค่ะทุกคนพอเราทานก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้นะคะ กับชาดำเย็นนะ เซตนั้นนะ50 บาทนะคะ ไม่รู้ว่าน้ำเท่าไหร่เนาะแต่ว่ารวมกันละ50 บาท แล้วก็ขากลับเราก็ได้นี่เมี่ยง2ไม้นะคะ ไม้ละ20 บาท แล้วก็มะละกอ20 บาทแล้วก็กล่องเบลเลอร์เลยนี่นะคะ20 บาท แล้วก็เมี่ยง ไม้ละ20 บาท วันนี้ก็อิ่มอร่อยนะคะ แล้วก็เป็น คลิป ถือว่าเป็นคลิปเล็กๆนะคะสำหรับอาทิตย์นี้ที่ว่าที่เที่ยวที่กินนะคะ ไม่แพงคลิปแล้วก็เดินลงไปนะคะ ก็จะเห็นป้ายก๋วยเตี๋ยวหมูมะนาว เปิด 8 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ